ชายหนุ่มสั่งให้ลูกน้องข่มขืนหญิงสาว ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าเขาเป็นคนล่อลวงน้องสาวของตนไปผับแห่งหนึ่ง และถูกข่มขืนจนเกิดเหตุโศกนาฏกรรม แต่หญิงสาวยังคงยืนยันความบริสุทธิ์ และร้องขอความเห็นใจจากชายหนุ่ม เขาจึงกลับมาเพื่อช่วยเธอและแก้แค้นด้วยวิธีการใหม่ เพื่อให้เธอยอมรับสารภาพความจริงที่เธอได้ทำไว้ ชายหนุ่มทำการค้ากับพ่อของเธอ จึงได้ให้พ่อของเธอเลือกระหว่างความรักของลูกสาวกับธุรกิจที่มีผลต่ออนาคตและครอบครัว พ่อของเธอเลือกความสัมพันธ์ทางธุรกิจอย่างไม่ลังเล และได้แจ้งความจับลูกสาวของตนเองต่อหน้าชายหนุ่มผู้มีความแค้น หญิงสาวถูกจับในทันทีขณะที่เธอเข้าไปอยู่ในคุก เธอยังถูกรุ่นใหญ่กลั่นแกล้งและทำร้ายไม่เว้นวัน เนื่องจากเป็นคำสั่งของชายหนุ่ม และเขายังตามมาดูความสะใจด้วยสายตาของตนเอง หญิงสาวอดทนทุกข์ทรมานเป็นเวลาสามปีต่อมาเธอถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระ เธอจึงตั้งเป้าหมายเพื่อเปิดโปงตัวการที่ทำร้ายน้องสาวของเขาในอดีต และคืนความบริสุทธิ์ให้ตนเองแต่เธอถูกหลอกให้ไปเจอกันในผับณห้องที่เกิดเรื่องขึ้น และถูกข่มขืนเช่นเดียวกัน ต่อจากนี้ในห้องที่เกิดเหตุ ความจริงทุกอย่างจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนได้หรือไม่